สวัสดีค่ะ ก็พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับการเต้นแอโรบิคบล็อกนะคะ เราจะเต้น 32 จังหวะนะคะ เหมือนเดิมค่ะ สาธิตวิวหลังนะคะ ข้างขวาวิวหลังฝั่งซ้าย แล้วก็เต้นวิวหลัง แล้วก็เต้นวิวหน้านะคะเรามาเริ่มนะคะสำหรับ8ที่1นะคะ grapevine 1ครั้ง mambo ข้าง 1 ครั้งนะคะ 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ8ที่2 rock back reverse ข้างหลังนะคะ 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ8ต่อไป8ที่3นะคะ cha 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 turn 2ครั้งและ step knee twist 1ครั้งนะคะ3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ8สุดท้ายค่ะซอนซ่าและจังหวะที่7ที่8ให้ยกเข่านะคะ 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8เยี่ยมมากนะคะ ทีนี้เรามาเอาทั้ง 4 8 แบบต่อเนื่องกันนะคะ พร้อมนะคะ 3 4 1 2 3 4 5 6 7 rock back 1 2 3 4 5 6 7 cha cha 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ฝั่งขวาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราจะเริ่มที่ฝั่งซ้ายทีละนะคะสำหรับแบบที่1นะคะ grapevine 1ครั้งแล้วก็ mambo ด้านข้าง turn 1ครั้งนะคะลองดูเนาะ3 4 1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ8ต่อไปเราล็อกฝั่งนี้นะคะ วางขาซ้ายฝั่งนี้แล้ว reverse นะคะ rock back reverse นะคะ ลองดู3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ8ต่อไปนะคะให้ cha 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 turn 2ครั้ง step knee twist 1ครั้งนะคะ 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ8ต่อไปค่ะ8สุดท้ายนะคะซันซ่านะคะและจังหวะที่7และที่8ให้ยกเข่านะคะ 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8เอาใหม่นะจ๊ะลองต่อเนื่องนะคะ3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 ซอนซ่า1 2 3 4 5 6 7 8เดี๋ยวลองเต้นใส่เพลงดูนะคะ เราเริ่มนับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 1 2 2 3 4 3 2 3 4 4 3 2ไป 1 2 3 4 ขวา reverse นะ cha cha two step twist ฝั่งนี้1 2 3 4เช1 2 3 4เช1 2 3 4 reverse cha cha step เฮเช1 2 3 4ขวาเช5 6 7 8เช reverse ลงค่ะเชเฮ1 2 3 4เฮเชซ้าย reverse นะคะเช1 2 3 4รอบสุดท้ายเชเฮ cha cha twist ค่ะเฮ1 2 3 4เฮเชเฮเชเฮ นี่ เฮ เริ่มนับค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 5 6 7 8 3 2 3 4 4 3 2ไปค่ะ back นะจ๊ะ ขวาจ้า reverse ซ้ายจ้าเฮ้ช้าช้าลง twist ซ้ายซอนซ่าไปเยี่ยมมาก เฮ้ เช ซ้ายนะจ๊ะซ้ายทางนี้เยี่ยมมาก เฮ้ เช เฮ้1 2 3 4เริ่มขวาใหม่ เช ขวาเลย ค่ะ เฮ้ เช เฮ้ ซ้ายนะจ๊ะ1 2 3 4ซ้ายอีกนะ เช เฮ้5 6 7 8ไปอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ เฮ้ ขวาค่ะ เยี่ยม เฮ้ เช เฮ้ เฮ้ เฮ้ซ้ายนะคะ เยี่ยมมาก เฮ้ เชเฮ้ เยี่ยม step touch นะจ๊ะ5 6 7เยี่ยมค่ะ